สงสัยไหมคะว่าทำไมถึงสามารถผลิตเสื้อได้เยอะขนาดนี้คะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีให้บริการค่ะ ต้องการสั่งสกรีนเสื้อแบบไหนดีคะ บริษัทคุณลูกค้านะคะ เป็นสตาร์ทอัพนะคะ และต้องการสั่งสินค้าเสื้อเป็นของที่ระลึกเป็นเสื้อนะคะ ค่ะ ทางเรามีเสื้อหลายแบบเลยนะคะ หลายสีให้เลือกเลยค่ะ เสื้อยืดคอปกคอกลม เสื้อแขนยาวแขนสั้นมีหลากหลายสีเลยค่ะ ค่ะ คุณลูกค้ารับเป็นเสื้อยืดนะคะ อ่า เสื้อยืดสีแดงนะคะ ค่ะ คุณลูกค้ารับสีเหลืองนะคะ ค่ะ ถ้าให้เราแนะนำก็ขอจะแนะนำเป็นเสื้อสีขาวดีกว่านะคะ เพราะว่าสีขาวเนี่ยสามารถที่จะใส่ได้ทั้งผิวเข้มแล้วก็ผิวขาวนะคะ สั่งผลิต หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ตัวค่ะ ยืนยันรับออเดอร์เรียบร้อยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ อ๋อ ขอเลื่อนรัดวันส่งของใช่ไหมคะ จาก สี่สิบห้า วันใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวดูให้นะคะ สามสิบ วันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะคือคำตอบของเรานะคะว่าทำไมเราถึงสามารถผลิตสินค้าเสื้อยืดนะคะ ให้ลูกค้าได้เป็นหมื่นเป็นแสนตัวนะคะ เพราะเราใช้หลักสามใจค่ะ จริงใจใส่ใจเชื่อใจนะคะ บริษัทลมหายใจยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ